สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับสู่ SUMBYD Channel วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม แต่วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ ผมเอาแฟนมาด้วย ชื่ออะไรนะ
ชื่อมาปางยังจะถามน้องแฟนมึง
วันนี้เรามาทำอะไรกันครับผม
มาเสียตังค์1,300ค่ะ
เอาละครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปลุยกันเลยครับผม ไอทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อยู่ไหนว่าเอ้ยไม่ใช่ นี่นะก็เป็นทั้งหมด5กล่อง 1,300 ก็ แพงเอาเรื่องนะ <laughs> แล้วเราซื้อไปเลยครับ ลุยลุยลุยซื้อรัวๆ
เพื่อนนี้ให้ซื้อกี่กล่อง
นี่แหละ5กล่อง ปึ๊บเรียบร้อย เอา ลุยเลยครับ เปิดเน้นเปิด
แล้วเปิดอันไหนก่อนนะ
ตำนานไว้ทีหลัง
อันนี้เหรอ
ทั้งหมดแหละ
ทั้งหมดนี่เลยเหรอ
ลุยนี่ต่อไป อีกวนอินแพงสุด ลุย
เปิด
เปิด โอ้ดีลาม เยอะมากนี่
มึงกินข้าวคลุกน้ำปลาแน่มึง
มึงท้ากูเหรอ
ของแพง
เออไม่ต้องสอนหรอกนะรู้อยู่ว่ากดตรงไหนนะ
เจ๊งอย่างเงี้ย
เอ็งห้ามชี้สิ
โอเคไม่ชี้ก็ได้ นี่มีเรียร่านะ โอ้ โหเจ๋ง เจ๋ง โอ้อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้ โอ้ ใครเนี่ยดำๆไปแมสซี่ไม่มา
อีรูตูดตัน
35
อันนี้เหรออันนี้เปิดได้ยัง
เปิด ไม่ได้มี100 ล้านเลยตัวเองมันเปิดอ่ะ เฮ้ย จะดีป่ะ เจ๊ง
เอาครับ เอ้ามึงใจแป้วละ
เจ๊งสุด
กูจะฟ้องย่าว่ามึงเอาตังค์มาเติมเกม
ว้ายดอกทอง
อะไรก็ไม่รู้
โอ้ คาร์ลอสก็ไม่มาล่ะ
อันนี้
ดวงมาดวงจงมา เฮ้ย โรนัลโดไป โอ้ ต่อ บวก5 2 ล้าน
<laughs>
นี้ดิใช่
อันนี้ล่ะ อัน
เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
สำเร็จก็ได้
เหลือ3ใบข้างบน
อันนี้เหรอ ไม่เกี่ยวเด้อ
ยอดมาก บวก5ได้2ล้าน โอ้โห what the fuck มาก
เอ็มได้อะไรบ้างเนี่ย
กูเลิกกัน เนี่ยสุดท้ายละ เจนกู
มีหนึ่งใบด้วย
โอ้ได้ตัว เจ๋ง โอเคครับ วันนี้เราก็ นะตามสภาพ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูครับผม ก็สวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม